ไป
ใครไม่มีเกียร์หลบไป <laughs> วิไลเราจะไปตรงกลางนะ เราจะไปตรงกลางนะ เหนื่อยยังคะ หิวน้ำหรือเปล่า
มีน้ำนะคะนาย
เดี๋ยวแวะอะไรนะสวนมะม่วงเหรอ
สวนมะม่วงหนูเดี๋ยวจะเก็บมหาชนกให้ไปบ่มกันไปเลย จอดรถเก็บกันไปเลย
โอเคเก็บเท่าไหร่เท่านั้น
โอเค เก็บได้เท่าไหร่ครับ ใส่รถกระบะไงคะ เอาไปแบ่งปันกันทั้งอำเภอเลยค่ะนาย
พี่อูได้เอาตะกร้ามาหรือเปล่า
พี่เอารถมาเลย
เอารถมาใส่เลย
เอารถมาใส่เลย
สวยอ่ะ อากาศดีมากเลย
เออดีอะแดดไม่มี
พี่ตีขึ้นหน้าเลย
คนสวยเหนื่อยไหมคะ
ไกลไหมคะ
มีน้ำนะ
อันนี้มะม่วงจะใส่ให้เต็มหน้ารถเลย
อีกไกลนะคะ
จริงอ่ะ
จะเปลี่ยนกันขึ้นมอไซค์ก็ได้นะ
เดี๋ยวไปเอาใส่รถนาย มันพอมันเจอลูกรังไงมันเลย
เดี๋ยวก็เจอทางลาดยางตรงนี้แล้ว ใช่ ค่ะกับข้าวพร้อมแล้วค่ะว่างั้นพี่โสภาอุ้ยตรงนี้สวยมากเลยเดี๋ยวค่อยไปตัดเป็นช็อตภาพ โอ้โห
ขอไปขอแซงซ้ายแซงขวาหน่อยนะ อีพรถ้าจะไป